ป่าไม้ขุนเขาบรรยากาศแบบนี้ สุดยอดเลยครับ ท่านผู้ชม ดูสิน้ำใสปิ้ง เห็นตัวปลาวายวิ่งอยู่ล่ำไร
นี่ปรัชญามาเอง
เอ๊ะนั่นอะไรกุ้งย่าง เอ๊ะแต่อะไรหมางยู่หมูย่างนะครับอันนี้เราวันนี้เรามาทำของกินกันในป่านะครับ
หมายู่
เอ๊ะไม่ใช่ป่าครับมันตีนเขานะครับบรรยากาศสุดยอดมากเลย มันหยุดแบบนี้เราก็มาพักผ่อนกันนะครับ เที่ยวฟรีครับไม่เสียค่าบัตรครับที่นี่
ใครมาเก็บค่าบัตรหน้าหัวคิ้วกันแล้ว
แต่ถ้าใครมาตอนนี้นะครับผมคิดค่ากุ้งกับค่าหมูนะครับ ค่าเหล้าผมไม่คิด
ใส่นี่เลยเหรอ
เดี๋ยวใส่นี่ครับ เราใช้ใบตองจากธรรมชาตินะครับใบตองกล้วยป่าอุ้ยแมงวันหัวเขียวมายังไงเนี่ย โอ้ยนี่ครับ ยอดเลยเป็นไงล่ะ โอ้ยอยู่บนป่าบนเขาแบบนี้ครับนี่ครับ สุรายาดอง ครบครับครบถ้วน
ครันครบครัน
ดูคนหั่นครับน่าฟินหน่อยนะเนี่ย คนหั่นกับ สิ่งที่ถูกหั่นนะคล้ายๆกันเลยครับ
หมูเหมือนกันนะหมูเหมือนกัน
ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนครับแบตผมจะหมดแล้วครับบ๊ายบายดูหน้าคนไทยหน่อย จุ๊บจุ๊บ
<laughs>